สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวไม่ใช่ กินก๋วยจั๊บกับไข่ดาวมา ปรุงแล้วเรียบร้อย เราก็มีต้มซุปแล้วเรียบร้อย นี่คือเส้นก๋วยจั๊บเราเอามาจากไทย เราก็ต้มซุปหมูสามชั้นนะ มีไข่ดาวด้วย2 ฟองนี่ค่ะ ไข่ดาวนะ นี่น่ากินไหม ใครเคยทำกินบ้างก็อร่อยทดลองดูเห็นแล้วน้ำลายไหลเด้อ ยั่วๆเลยจ้าเส้นก๋วยจั๊บนุ่มๆเลย เราต้องต้มให้นุ่ม ให้นุ่มก่อน เอาแป้งมันมันออก เราล้างเนาะ เหมือนต้มล้างออกนั่นแหละนี่หมูค่ะ หมู ร้อนๆเลย เปลี่ยนเยอะกัน ไข่ดาว ไข่ดาว อากาศข้างนอกเย็น ลม เดี๋ยวก็แดดออก เดี๋ยวก็ฝนรินโปรยๆ เดี๋ยวก็มืด วันนี้3ฤดูเลยค่ะ แดดออกก็แดดจัดเลย อร่อย เราก็ต้มซุป เราก็ไม่มีสูตรตายตัวเนาะ ใครอยากทำแบบไหนก็ได้ ให้แต่มีก้อนขนอน มันก็รสชาติโอเคแล้ว ต้มกระดูก ใส่อันนี้ด้วยนะ หัวไชเท้าอ่ะ แล้วก็มีแครอทด้วยนะ แครอทหมูไข่ดาว
Pertarungan kali ini Putri Duyung kalah, kasihan sekali ya.
หมู
Pertarungan kali ini Putri Duyung kalah, kasihan sekali ya.
โอเค คลิปนี้ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ